โอเค เอาเลยค่ะ
อย่างก็จะ สี่สามพี่แอนล่าสุดคุณป้าแล้ว
โอ้ยเป็นป้าแล้วอ่ะ
เออ ยังไงคะอะไรเหรอ ตรงนี้
คือแอนมีน้องชายค่ะ คนหนึ่งแล้วก็แอนเองอ่ะตัดสินใจแล้วว่าแอนไม่มีลูกแน่นอน
เออ
ก็ไม่มีรัชทายาทเป็นของตัวเอง แล้วก็น้องชายแอนก็ไม่คิดว่าจะมีจริง ๆ เพราะว่าน้องก็40ต้นไปต้นๆแล้วเหมือนกัน
ค่ะ
อยู่ดีๆ นางก็ เมียท้องขึ้นมาเฉยเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็งงกันมากแล้วแอนก็เฮ้ยถามจริงแล้วคือน้องแอนคนนี้แอนเลี้ยงเหมือนลูกมาตั้งแต่เด็กพูดง่ายๆก็แทบจะเป็นลูกบุญธรรมแอนนะคะน้องแอนคนนี้เพราะฉะนั้น
อืม
อะไรที่เกิดขึ้นในชีวิตเขามันคือของแอนด้วยอ่ะนึกออกไหมคะเป็นความเหมือนเป็นครอบครัวของเราไปด้วยอะค่ะ
แม่ ค่ะ อืม
ก็ความรู้สึกกับ เด็กคนนี้ก็จะเหมือนแบบเอ๊ะนี่มันลูกเราหรือเปล่าอยู่ๆเราก็ดราม่าของเราไปเนาะเราก็รู้สึกเขาน่ารักจังเราก็รู้สึกว่ามันเป็นครอบครัวเราจริง
แล้วว่าเออ
ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันเป็น feel แบบเหมือนรักแรกพบรักตั้งแต่เห็นหน้าอะไรอย่างนี้เลยไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่แอนรู้สึกว่าอุ้ยทำไมเขาแบบนี่เขาเป็นของน้องเราเหรอเราเข้าใจแล้วว่าบางทีคนเป็นย่าเป็นยายนะ <laughs> คือเขาเห็นถึงแม้จะไม่ใช่ลูกตัวเองที่คลอดออกมาอะไรเงี้ยแต่ว่า
ค่ะ
ความรู้สึกแอนก็รู้แล้วว่าเด็กคนนี้ก็ต้องอยู่แถวแถวแอนนี่แหละก็ต้องใช้ชีวิตไปด้วยกันอะไรเงี้ย
เออต้องในฐานะที่เป็นคุณป้าจะต้องเตรียมการเลี้ยงหลานเลี้ยงอะไรอย่างนี้ บ้างไหมคะ
ถ้าเขาให้ก็เอานะคะ
เออ
ก็อยากแบบพาเข้าเอวไปไหนมาไหนมากองอยากสนุกดีก็อยากพาเขามาเปิดโลกอะไรเงี้ยถ้าพ่อกับแม่เขาอนุญาตค่ะ
อืมแต่ส่วนตัวได้คุยกับทางคุณพ่อเขาคุณพ่อน้องอย่างนี้บ้าง
ค่ะ เขาไม่ห่วงหรอกค่ะกับแบบแอนเขาต้องให้แอนทุกอย่าง
เออ
พี่แอนอย่างนี้รับขวัญได้ยังคะ
ไม่ได้เรียกรับขวัญเรียกว่าเราช่วยเหลือเขาในการคลอดเทิดอะไรแบบเนี้ยเพื่อให้เขาได้รู้สึกสบายตัวเพราะน้องแอนก็เป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่งที่ทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนธรรมดาอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ แล้วอย่างตั้งชื่อหรือว่าอย่างเงี้ยเรามีส่วนร่วมไปด้วย
อ๋อไม่มีเลยค่ะให้พ่อกับแม่เขาตั้งเลย
อืม
แต่เราก็มีความหวังเอ๊ะเขาจะเหมือนเราไหมอ้าวเพ้อเจ้อไปอีกมันจะมาเหมือนเราได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ดูแล้วก็น่ารักดี
อืม
ค่ะก็ดีใจค่ะเป็นป้าแล้ว
อย่างนี้เตรียมเหอะหลานไหมคะพี่แอน
เรียกป้า แอนว่าแอนตื่นเต้นกับเขาและแอนก็โทรหาน้องแอนทำไมไม่รู้ทุก2 ชั่วโมง คือปกติไม่โทรเลยนะเป็นเดือนบางทียังไม่คุยกันเลยอะแต่อยากรู้สึกว่าน้ำนมมาไหมแม่เขาได้กินนมจริงของแม่หรือเปล่า
ค่ะ
เขาตื่นหรือเปล่าตัวเหลืองไหมทำไมออกจากห้องผ่าตัดแล้วทำไมไม่มาอยู่กับแม่เลยทำไมเขาถึงต้องไปห้องอีกห้องนึงมีปัญหาอะไรหรือเปล่านี่ก็แบบนอยไปเองเราก็เอ๊ะนี่ไม่ใช่ลูกเราเราเป็นอะไรมากไหมถึงบอกดีแล้วแหละที่แอนไม่มีลูกของตัวเองเลย
แบบนี้เตรียมหลงหลานเลยไหม
ไม่รู้เลยอะแต่แค่รู้สึกสนใจเขาไปหมดเลยอะเหมือนเราสนใจความเป็นไปความเคลื่อนไหวของเขา3 วันแล้วเขายังไม่ได้ดูดนมแม่เลยอันนี้แอนก็พะวงแทนแล้วอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้ว
ซึ่งท่านหลานรักเลยไหมคะตอนนี้
ไม่รู้เหมือนกันนะแอนก็ไม่รู้มันเรียกอะไรมันเรียกว่า มันทำให้โหมดในชีวิตมันเปลี่ยนไปนิดนึงมันมีอะไรดิบแบบมันมีอะไรเปลี่ยนไปอ่ะ แอนก็ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรความรักมันจะเกิดเป็นรูปแบบหน้าตาแบบไหนแอนต้องรอดูตัวเองอีกทีนึงนะคะแต่ถามว่า
อืม
แอนดีใจกับการเกิดมาของเขาไหมแอนดีใจแล้วแอนก็แบบไม่เคยมีลูกเองและแอนก็คิดว่าเขาน่าจะใกล้เคียงที่จะเป็นลูกแอนได้มากที่สุดแหละคือหมายความว่าน้องคงไม่ห่วงแอนเลย
อืม อืม feel มัน จะแบบเป็นอีกหนึ่ง chapter ของเราไหมคะกับการเลี้ยงอะไรเงี้ย
เป็นอีกหนึ่ง chapter ค่ะ
เออ
แอนก็เชื่อว่าเพราะอย่างที่บอกน้องแอนก็เขาเป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่งเราก็ว่าบางอย่าง เราก็ต้องช่วยกันดูแลคนในครอบครัวเรา
ชื่อตั้งยังคะคุณพ่อคุณแม่เขาตั้ง
เขาตั้งชื่อลิตาหรืออะไรเนี่ยก็ไม่แน่ใจ
เออ
ก็มาไม่รู้ตกลงกันเรียบร้อยหรือยังไอ้ก็เรียกน้องน้องน้องอย่างเดียวอะค่ะยังไม่ได้เรียกชื่อเลย
อืม อืม ลูกน้องก็เหมือนลูกเราอนาคตที่แบบต้องแบบประคบประหงมการเรียนต่างๆแน่นอนใช่ไหม
ใช่ค่ะไม่ว่าจะแม่หรือจะน้องลุงคนในครอบครัวก็คือคนในครอบครัวเรา
อืม
เราก็ต้องดูแลอะไรเงี้ยแล้วยิ่งเขาแบบ เขามาในช่วงเวลาที่แอนก็แบบอยากมีลูกอะแต่มันมีไม่ได้แล้วอะอะไรเงี้ยก็ถือว่าแอนก็รู้สึกดี
เออ เออ อืม
ก็เลี้ยงหลานเอา
ก็เลี้ยงหลานเอาอะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วลูกเอล่ะคะ
ลุงเอ
เห่อะเราเห่อะแล้วลูกเอ
คุณเอยังไม่เห็นเลยค่ะ
อ๋อ
พอคลอดแล้วถึงค่อยบอกเขาด้วยค่ะเขาไม่รู้เลยว่า
มีหลานแล้ว
น้องแอนภรรยาท้องคือแอนไม่ค่อยได้อัปเดตอะไรให้เขาฟังแล้วเขาเอ้าเหรออะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ก็ดีใจค่ะที่บ้านก็ดีใจว่ามีหลาน
อืมเรามองอนาคตถึงขั้นดูโรงเรียนหรืออะไรอย่างนี้ยังคะหรือว่าต้อง
ก็ไปฝากโรงเรียนคุณเอแล้วกัน เพราะคุณเอทำโรงเรียน
ค่ะอืม
ก็ไปฝากโรงเรียนคุณเอแล้วกันนะกันเองดี
อืม
ก็คือปูทางไว้ของเราก่อน
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพ่อแม่เขาว่ากันอีกทีนึง
ใช่ไอเราอะคิดเพ้อเจ้อไปเองว่าเอขอฟรีได้ไหมเรียนฟรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็คงไปฝากโรงเรียนคุณเออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวเสร็จจากนี้ก็จะไปหาหรือไปยังไงไหมคะ
ก็เดี๋ยวอาจจะพรุ่งนี้ค่อยไปค่ะค่ะ
อืม
ให้เขาฝึกดูดนมอะไรกันไปก่อนเหมือนแบบให้เข้าเต้าอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมเดี๋ยวคุยกับคุณแม่เขาบ้างไหมคะเรื่องของการเลี้ยงกันอะไรอย่างเงี้ย
คือแอนก็ไม่ได้ยุ่งอะไรกับเขาเลยเพราะก็ถือว่าเป็นคุณแม่เขาอะไรเงี้ยแต่เขาก็เหมือนแบบ report แอนทุกอย่างเลยเหมือนก็อยากให้แอนได้รู้
เออเออเออ
step ของน้องด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีนะคะ
อืม
ก็ดูไม่ห่างเหินดีค่ะ
อืมจะได้เห็นอนาคตอาจจะได้เฉิดฉายเหมือนป้าแอนในวงการต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็เดี๋ยวมาปั้นเป็นดารา <laughs> พูดเล่นเนี่ยยังไม่รู้หน้าเป็น
เป็นป้าปั้น เป็น
ป้าป้าน
อะไร
ป้าดันป้า
ป้าป้าน
เป็น
ดัน
ป้าดัน
ป้าดันแบบเอาพาไปกองแต่2 ขวบอะไรเงี้ยนี่เพอเจอร์นะเพอเจอร์ไม่ใช่ลูกตัวเองก็ไม่รู้พ่อกับแม่เขาให้หรือเปล่า
เพราะว่าเหมือนตอนนี้เขาเพิ่งกอดเนี่ยเพิ่งเกิดแต่ว่าถ้าได้สักขวบสองขวบเนี่ยจะยิ่งเห่อะพี่แอน
ถ้าเขาอ้อแอได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่แอนว่าเขาก็คงน่ารักอ่ะแต่จริงๆแอนก็มีลูกของแอนเองแล้วเป็นน้องแอนดี้
อืม
นั่นก็แบบน่ารักสุดใจแล้วเหมือนกัน
จริงๆเราก็เป็นคนรักเด็กมากๆอะไรอย่างนี้
แอนคิดว่าใช่นะแอนว่าแอนเป็นอย่างนั้นค่ะ ก็แต่อาจจะไม่ได้หมายว่า sweet เล่นกับเด็กเก่งอันนี้อีกเรื่องนะไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่า แอนว่าแอนก็ชอบเด็กแหละ
ขอหนึ่งหลานนะคะอีกหนึ่งหลานเตรียมเห่อไหมครับแบบเจมจี
โอ
เจ้าพูอะไรอย่างเงี้ย
้ นั่นเขาได้ลูกชายเนี่ยเนาะ
ที่ได้ใช่
โอ้ใช่อันนั้นรู้สึกว่าเขาหายไปจากชีวิตเลยอ่ะ
<laughs> ยังไงนะครับพี่แอนช่วงนี้เป็นไงครับคุณพ่อ
เขาไปเรียนอาบน้ำให้ลูกอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยคุณพ่อหายไปเลยอะไรเงี้ยค่ะ
ไม่มาวิ่งกับเราเลย
เดี๋ยวจะต้องไปออกกำลังกายด้วยกันค่ะเดี๋ยวต้องกลับมาค่ะแต่จังหวะที่เดี๋ยวแอนต้องมีลงโปรแกรมการออกกำลังกายด้วยกันเขาก็คงลูกคลอดพอดีอะไรเงี้ยไม่รู้เขาจะเทแอนหรือเปล่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวลอง
แค่บ่นๆว่าช่วงนี้พ่อหายเนาะ
พ่อหายค่ะพ่อหายไปเลยแต่ว่าเขาก็ดูก็ตื่นเต้นอยู่นะคะแต่เขาก็ดูพร้อมแหละค่ะก็ดีใจกับเจมส์ด้วย
ดูรู้สึกเขาเจมจิเขาเปลี่ยนไปไหมพอเขามีลูกแล้วแบบเหมือนเขาจะอ่อนโยนขึ้นหรือว่ายังไงอย่างนี้ไหม
แล้วก็รู้สึกเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนเลยอ่ะแอนไม่รู้ต้องถามโฟมอาจจะมี detail กับโฟมมากกว่าแต่ว่ากับแอนนี่คือเหมือนเดิมมากๆเหมือนเดิมเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็น่ารักดีคู่นี้
อ่ะพี่แอนอีกเรื่องหนึ่งค่ะแบบตอนนี้ราชกิจจานุเบกษา
ค่ะ
กับป้าจิ๋ม
ค่ะ
พี่แอนได้ติดตามข่าวที่แบบเป็นยังไงบ้างได้ติดต่อพี่จ๋าพี่เจษบ้างไหม
เห็นอยู่ค่ะ อ๋อยังไม่ได้คุยกันเลยค่ะแต่ก็เข้าใจสถานการณ์มาบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็พอเห็นประกาศก็เข้าใจทุกอย่างเลยค่ะก็เป็นไปตามขั้นตอน
อืม อืมจริงๆตัวพี่แอนเองกับพี่จิ๋มได้มีโอกาสได้คุยกันก่อนนั้นนี้บ้างไหมคะก่อนจะเจอ
อาจิ๋มเป็นผู้จัดท่านแรกที่ชวนแอนมาอยู่ช่อง3และแอนก็เล่นละครให้อาจิ๋มเป็นเรื่องแรกสำหรับช่อง3ในตอนนั้นที่ย้ายมาจากอีกช่องหนึ่ง
อืม
ก็เลยสนิทสนมกันดีกับอาจิ๋มมาตั้งนานค่ะ
อืม
แล้วก็โทรหาปีใหม่กันทุกปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เข้าใจว่าเวลามันก็เนิ่นนานมาแล้วและอาจิ๋มก็อายุเยอะขึ้นนะคะก็เข้าใจเป็นความเป็นไปของเรื่องสุขภาพผู้ใหญ่ค่ะ
หลายๆคนค่อนข้างตกใจ
ค่ะ
ตัวพี่แอนแบบตกใจไหมคะกับ
คือแอนอาจจะพออย่างที่บอกแอนได้คุยทุกปีไงคะแอนก็เลยจะรู้มาบ้างว่าอ๋อตอนนี้อาแบบอยู่บ้านนะไม่ได้ทำงานอะไรเงี้ยเราก็จะรู้ step อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอประกาศมาก็อ๋อโอเคก็เข้าใจความเข้มข้นสูงสุดแล้วว่าอ๋อถึงระดับนี้ที่ต้องประกาศกันออกมาอะไรเงี้ยก็เข้าใจแล้วก็เป็นเรื่องของฝั่งครอบครัวอาจิ๋มแต่เราในฐานะที่เป็นคนที่นับถืออาคนหนึ่งก็รักอาแล้วก็เป็นห่วงอาค่ะ
อืมทุกปีที่คุย skill ของป้าจิ๋มลดลงหรือว่าแบบจำแอน
ไม่ค่ะที่คุยแอนก็ยังคุยได้นะคะก็เขาก็ยังคุยกับแอนได้รับโทรศัพท์คุยได้
อ่า
มีแต่แบบปีล่าสุดอาจจะแบบ โทรไปแล้วไม่ได้รับก็เลยไม่ได้คุยกันล่าสุดเท่านั้นเองค่ะที่เหลือทุกปีที่ผ่านมาตลอดทุกปีเลยจริงๆอ่ะ
อืม อืม
รับทุกครั้ง ค่ะ
อืม
อัปเดตกับพี่เจฟยังไงบ้าง
ยังไม่ได้คุยกันเลยค่ะแอนก็เพิ่งเห็นข่าวแบบเมื่อเช้าเหมือนกันค่ะ
อืม
เราได้ส่งกำลังใจ
แต่ว่าก็เข้าใจค่ะ
ส่งกำลังใจให้กับพี่จ๋าพี่
ได้ส่งกำลังใจ
อ๋อแน่นอนเพราะว่าอาจิ๋มคือเป็นผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่แอนเคารพมากๆเราคนช่องสามก็คือมองทุกคนเป็นครอบครัวเดียวกันหมดอยู่แล้วแล้วก็
เจ
แอนว่าอาจิ๋มมีคนรักเยอะแล้ว
อืม
รอบข้างอาจิ๋มก็จะมีคนที่คอยส่งกำลังใจและความห่วงใยให้อายังไงอาก็ไม่เหงาแน่นอนนะมีคนให้กำลังใจอยู่ข้างๆ
อืม อย่างปีนี้พี่แอนได้คุยได้เจอกับป้าจิ๋มหรือ
ได้
ไม่ได้เจอค่ะอย่างที่บอกว่าแอนใช้วิธี
ยัง
เพราะว่า
โทรเพราะว่าช่วงหลังอาจิ๋มไม่ได้เป็นผู้จัดเองแล้วนะคะก็ให้ลูกๆทำแอนก็จะใช้วิธีโทรอย่างแต่ก่อนถ้าอาจิ๋มเป็นผู้จัดแกก็ยังมาที่กองบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้เจอเลยค่ะ
แต่ความจำเขาก็ยังจำเราได้
จำได้ค่ะก็คุยกับแอนได้ไปเจอที่งานแบบอะไรเงี้ยก็เข้ามาทักทายกันปกติเท่าที่แอนแบบที่แอนเจอนะคะจะปกติอยู่ไม่มีอะไรค่ะ
อืม
เพียงแต่แค่ว่าอ๋อปีล่าสุดตอนปีใหม่โทรไปแล้วหรือวันเกิดท่านเนี่ยแหละแอนก็เหมือนท่านไม่ได้รับเป็นครั้งแรกที่ไม่ได้รับสายแอนอะไรเงี้ยแอนก็เลยไม่ได้กวนก็คงอาจจะไม่พร้อมอะไร
ทุกๆปีก็คือคุยถามสารทุกข์สุขดิบกัน
ก็ถามอาสวัสดีปีใหม่ค่ะคิดถึงนะอาสบายดีไหมเขาก็จะตอบปกติค่ะ
อืมแต่ปีนี้ก็ยังไม่ได้เจอยังไม่ได้คุย
ยังไม่ได้เจอแต่เราเข้าใจได้เพราะเราก็ทราบมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะก็เป็นคนในช่องเดียวกันก็จะรู้ก็จะบอกอ๋องั้นก็เขาก็ไม่มีคำถามเลยถึงกับไม่ตอแยว่าไม่โทรมาอีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ค่ะ อ่าฮะอ่าฮะ อืมในช่วงที่ทราบข่าวได้พูดคุยกับพี่จ๋าพี่เจษไหมคะ
ไม่เคยได้คุยเลยค่ะเพราะแอนกับจ๋าหรือกับเจษคือแทบจะเฉียดกันไปเฉียดกันมาเจอกันน้อยมากเลยค่ะ
เออ เจษ อืม
ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งที่พี่แอนขา คือดาราตอนนี้ที่แบบเรื่องของการยืมเงินกู้เงินต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแอนก็เป็นเหมือนคนที่เคยโดนอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ของแอนโดนยกสามชนกรรมเขาเรียกอะไรนะ
มันยกทรัพย์ เออ
ของแอนเป็นอีกประเภทหนึ่ง
กลุ่มก้วนเพื่อนพี่แอนมุมมองเรื่องของเรื่องมองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะแบบ
เรื่องแบบนี้
ความสัมพันธ์เพื่อนกับการเรื่องเงินเงินทองทองอะ
คนใกล้ตัวเหมือน คนไว้ใจเนี่ยแบบร้ายที่สุดอะไรอย่างเงี้ยพี่แอนมอง
อ๋อก็ ถ้าใน part ของตัวแอนเองอ่ะหมายถึงจากที่แอนเจอในเคสของแอนอ่ะแอนก็
ของแอน ค่ะ
ต้องระวังตัวเองแค่นั้นเองมันไม่มีใครดูแลเราได้นอกจากตัวเราเองอะไรเงี้ยของแอนก็ของแอนอยู่ในจุดที่แอนไว้ใจมากอะไรเงี้ยของแอนนะคะ
อือฮึ ค่ะ
แอนก็เลยอาจจะเลินเล่ออะไรบางอย่างมันก็เลยทำให้ไปเปิดช่องให้เขา
อืม
เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยแอนก็เลยโดนไปแล้วมันก็เลยทำให้แอนมีเกราะป้องกันตัวเองที่หนาแน่นมากในตอนนี้ใช่ค่ะก็ไม่มีอะไรเลยค่ะนอกจากตัวเราเองต้องพึงระวังด้วยตัวเราเอง
มากขึ้น อย่างการเลือกคบคนหรืออะไรเงี้ยมันมีส่วนสำคัญไหมคะพี่แอนคะ
ก็ไม่รู้นะคือพี่ก็ว่าพี่ตาถึงแล้วนะตาดีแล้วนะในตอนที่พี่เลือกที่จะเอาเขาเข้ามาทำงานหรือ เราก็คิดว่าเรารู้จักทุกคนในแบบแง่ดีหมดก็ไม่คิดว่าจะโดนอ่ะมันก็ตอบไม่ได้มันก็ยังมีหลุดเข้ามาได้ต่อให้เราระวังยังไงแต่ก็
ก็ยังมีหลุดเข้ามา
อันนี้มันก็เป็นเรื่องของ ชะตาชีวิตของเราอะไรอย่างเงี้ย
เราทางชีวิต
แต่เราก็จะมีมาแบบก็เซนส์
แต่
เบื้องต้น
ก็อาจจะขี้ระแวงมากขึ้นอย่างนี้ดีกว่าเราก็จะแบบ
เออ
ประเมินนิดนึงอาจจะไม่ได้แบบทันทีอะไรอย่างเงี้ยเชื่อได้ทันทีก็ดีมันเราก็ไม่ได้ทำร้ายกันก็แค่ถอยหลังมาก้าวนึงแล้วก็คอยประเมินได้ก็ไปต่อที่เหลือมันเป็นหน้าที่เราที่เราเป็นคนอนุญาตหรือไม่อนุญาตให้ใครเข้ามาในชีวิตเราแอนเชื่ออย่างนั้นนะมันอยู่ที่ตัวเราแอนก็ต้องฝึกตัวเองให้สตรองขึ้น
อ่าฮะ แสดงว่าพี่แอนก็ต้องคัดคนที่เข้ามา ในชีวิตพี่แอนค่อนข้างจะสกรีน
ค่อน
เยอะมากขึ้นกว่าเดิม
ไม่ได้คิดเยอะอะไรอะค่ะเพียงแต่หมายความว่า เอาจริงๆอะโดยธรรมชาติเวลาเราโดน หลังหักมานึกออกมาเหมือนเราเจ็บแล้วเราเพิ่งหายอะ
ค่ะ
ทำร่างกายมันจะจดจำความเจ็บนั่นเองแล้วมันจะทำให้เราอะมีเรดาร์บางอย่างที่อาจจะคมชัดขึ้น
ร่างกายไปเอง เองอือฮึ
อะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งตอนนี้มีแล้ว
มีมากขึ้น <laughs> แต่ก็อาจจะพลาดได้
มีมากขึ้น อืม
ก็อย่าชะล่าใจค่ะ
อืมอย่างการยืมเงินล่ะครับคุณพี่แอนเคยถูกแบบ คนในวงการยืม
ในวงการเหรอก็มีค่ะ
ไหม
เอาจริงๆนะ100 คนที่ยืมอ่ะ เอาไม่ร้อยไม่ร้อยไม่มีถึงร้อยยกตัวอย่างสถิติเฉยๆ
ไม่ <laughs> ค่ะ
10 คนที่ยืมแอนก็อาจจะได้คืนนะคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
จริงปะนะ
ใช่ค่ะมันเป็นเมื่อไหร่ที่มันหลุดไปแล้วสำหรับแอนนะสำหรับตัวแอนที่โดนมามันก็จะไม่รู้จะเอาคืนยังไงอะไรอย่างเงี้ยตอนหลังก็เลยไม่ให้เลยไม่ให้ยืมเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ
คือระดับพี่แอนก็ยังโดนเหรอคะ
แสดง
โดนค่ะ อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็ไม่ให้ละ
อืม
ก็ได้แต่แค่นี้ก็ได้จะจดจำไป
ก็คือแบ็คลิสคนที่มายืมเลยไหมคะว่าแบบคือคนที่ยืมแล้วก็แบบได้คืนอะไรอย่างเงี้ย
บัญชีดำไว้เลยไหมคะ
ก็จำชื่อได้หมด <laughs> ก็จำได้แล้วก็
อ๋อ
no more แค่นั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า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  อย่างจำนวนที่พี่แอนขออนุญาตที่เสียไปกับคน
ไม่ของแอนก้อนนั้นน่าจะเยอะสุดละค่ะไอ้ที่เหลือตรงนี้ไม่
เจ้า เบาๆไปเลย
มันก็ไม่เบาหรอกมันก็เราก็ทำมาหากินมาแต่ว่าก็เขาไม่คืนอ่ะแล้วก็
อ่า
ไปอยู่ไหนเราก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยตามก็ไม่เจอหรือเจอหน้าก็หลบไปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
บางอย่างเราก็มองว่าอ่ะช่วยกันเป็นคนรู้จักกันแล้วก็ครั้งเดียวเนาะอะไรอย่างเงี้ยก็ได้แต่ปลอบใจตัวเองแบบนั้น
อืม อืมแสดงว่าคือ ตอนที่เขาเข้ามากับหลังจากที่แบบ จะบอกจะคืนก็คือเป็นคนละคนกันเลยหมายถึงว่าขอยืมวันนี้แล้วแบบ
ส่วนใหญ่ไม่เห็นหน้าอีกเลยค่ะที่จากสถิติ
อืม
ก็จะหายไปเลยไม่เจอหน้าด้วย
อืม
น้อยมากเลยอ่ะ
อืมคือพี่แอนไม่ทวงด้วยหรือเปล่าคะหมายถึงว่าแบบมั่นใจหมายถึงไว้ใจเขาก็เลยแบบคิดว่าเขาจะคืนแต่กับสุดท้ายก็ไม่คืน เป็นอย่างนั้นไหมคะ ใช่
ทำไมแอนไม่ทวงแอนทวงนะ
อ๋อ
พยายามจำนะโดยพอดีมันนานแล้วมันไม่ได้เกิดขึ้นในช่วงนี้
อืม ค่ะ
ก็ทวงแต่ว่า ก็เขาก็จะมีคำตอบบนแบบเดิมอ่ะมันเป็นทำให้เรารู้แล้วว่าลูกมันเป็นอย่างนี้แหละ
อืม นะอืม
แล้วเราก็จะต้องทำใจเอง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแอนยังไม่ได้ถึงขั้นเสียก้อนใหญ่ไง
อ๋อ
อันนี้มันเป็นก้อนที่แอนก็ไม่ได้กล้าให้ใครยืมเยอะเหมือนกันเพราะว่าเราก็ไม่ได้มีเยอะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็ได้แต่แบบเป็นบทเรียนอ่ะ
อืมหลักล้านหรือว่าเป็นสิบ
มีอย่าไปรู้มันเลยเจ็บปวดเหลือเกิน
เนอะ <laughs>
<laughs> เอาเป็นว่าก็มีมายุบยิบยุบยิบอย่างนั้นดีกว่าค่ะ
อืมทั้งคนในแล้วก็คนนอก ส่วนมากของแอน
คนนอก ก็คนรู้จักอะค่ะ
อือฮะอือฮะ
คนในก็ชุดใหญ่ combo set ไปเรียบร้อยแล้วอันนั้นไปอันนั้นแต่ว่าที่เหลือก็จะเป็นเบี้ยใบรายทางไปอะไรเงี้ยซึ่ง
อ๋อ ไปทางอืม
นิดหน่อยเราก็อาเคยทำงานด้วยกันรู้จักกันอะได้ เดี๋ยวทำงานใช้คืนเนี่ยแต่ก็หายไปเลยก็มีอะไรเงี้ยก็เป็นวัฏจักรที่แอนก็เชื่อว่าเพื่อนแอนหลายคนก็เป็นแบบนั้น
เออเออ อืม
เราเองก็ต้อง กำเงินให้แน่นไว้ในกระเป๋าตัวเองอะไรเงี้ยก็ต้องระวังตัวนิดนึง
อืม อืมถึงขั้นเข็ดเลยนะคะแบบ
เข็ด ก็เข็ด
อืม
ก็ไม่แล้ว
ปิดบัญชีเรียบร้อย
ค่ะ
ขึ้น
ปิดบัญชีเรียบร้อยแล้ว
ลิสต์เลย
แต่มีบางคนที่มันเป็นเรื่องของระบบก็ยังตามเป็นในทางกฎหมายก็มีอยู่นะคะอันนั้นก็ว่ากันตามระบบมีระบบตามอยู่ช่วงหลังก็จะ advance แล้วไง
เออ
จะ
อ่ะ
เออ
รู้วิธีแล้วถ้าจะเริ่มเป็นแล้วอะไรเงี้ย
เริ่มแล้วเริ่ม
เออ
ก็จะเจออีกวิธีหนึ่งค่ะ
พอจะพี่แอนพอจะมี200ไหม
นี่ยังไง
อ๋อไม่ใช่จี
บล็อก
แล้วเล่น
โอเค
โอเค
ไลน์บล็อกไลน์บล็อก
บล็อกไลน์
บล็อกไลน์บล็อกไลน์
ไลน์
ปิดบัญชี
อ่ะพี่แอนเดี๋ยว
เดี๋ยวพี่แอนเสิร์ชนะ
มาตือก่อนแป๊บนึงนะ
พี่แอนครับขอไปนะครับ
พี่แอนถามกล้องภาพนิ่ง
เราไป
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวไปคอนเสิร์ตต่อ
ไม่แบมมันเอาอะไร เขาก็ลาเอา
โอ้เลย
งั้นไปเอาเดี่ยวก็ได้งั้นอะ
พี่ผมไม่ได้เอามาตือ
พี่แอนเอา
ไม่ได้เอาไม่ได้ฉันไม่ได้เอา เอาเดี๋ยวเรียกให้เอา
เอา
พี่แหม่มเขาจะเอามาตือเดี๋ยวพี่ต่อมา
ใครเอาใช่ไหม